เข้าใจไหมเจิมศักดิ์ปิ่นทองจ้ะ
อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองก็แชร์ภาพเนี่ยนะแชร์จาก อินสตาแกรมของพินทองทาเนี่ยนะครับแล้วก็แนวหน้าก็มาพาดหัวอาจารย์ก็ดูข่าวแนวหน้าแล้วก็ไปแชร์ต่ออีกทีหนึ่งนะพินทองทาโพสต์ซึ้งเนี่ยนะ
อืม
ยกทักษิณเป็นวีรบุรุษที่สุดยอดอาจารย์เลยตั้งคำถามบอกว่า เพิ่งจะรู้ คนทำชั่วหนีคุกติดคุกคือวีรบุรุษ คนคุกอีกเกือบสี่แสนคนว่ายังไง
อืม
เป็นวีรบุรุษกันหมดเลยมั้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออนะฮะ
เมื่อวานเมื่อวานในการที่เราสดคนก็แชร์กันเยอะมากนะแต่เขาตัดแนวหน้าออก <laughs> น่ารักคนแชร์น่ารักตัดแนวหน้าออกเอ่อ อ่า ปฏิพลคือ อันนี้คือลุงใช่ไหม
ลุงมะเขือ
ลุงมะเขือ
อ่า
บอกไม่ควรใช้คำว่าสง่างามกับคนหนีโทษมันคือการจำนนมันคือคนจนตรอก เพราะไม่อยากหนีจนแก่ตายในต่างแดนใช่ลุงมะเขือพูดถูกนะคะพี่วินเรียววาลินค่ะอันนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังอยากให้อิงเอมโอ๊คคุณหญิงพจมานได้ฟังด้วยนะคะพี่วินเรียววาลินเขียนเมื่อวานนี้แหละแต่วันนี้ ก็จะก็มาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งมีนายกไทยกี่คนที่เคยติดคุกนะอืม แคมเปญหนึ่งคนให้หลายคนรับนะจ๊ะเปิดรับบริจาคข้าวหอมมะลิชั้นหนึ่งนะคะเกรดส่งออกนะคะยี่ห้อลองนานะคะข้าว หนึ่งถึงห้า กิโลกรัมราคาสองร้อยห้าสิบบาทท่านจ่ายสองร้อยห้าสิบบาทเราเอาข้าวส่งไปให้กับคนที่ต้องการใช้นะคะไปที่แอดแนวหน้าช็อปนะคะหรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม นะคะเอาล่ะพี่พี่วินบอกว่าอย่างนี้ ที่เมื่อวานอุ๊งอิ๊งบอกว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นนายกไทยคนแรกที่เข้าคุกข้อมูลนี้ไม่จริงค่ะ อุ๊งอิ๊งไม่จริง นายกคนแรกที่ติดคุกคือจอมพลป.พิบูลสงครามข้อหาอาชญากรสงครามจอมพลป.เป็นผู้นำประเทศเมื่อไทยประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรหลังจากสงครามมหาเอเชียบูรพายุติญี่ปุ่นแพ้ก็ถึงเวลาคิดบัญชี เวลาตีสี่วันที่สิบหกตุลาคมปีสองสี่แปดแปดทหารหลายคนนำโดยพันโทจำรัดลุ่งแสงไปเคาะประตูบ้านจอมพลป.ที่หลักสี่ผู้เปิดประตูคือร้อยเอกอนันต์พิบูลสงครามบุตรชายบอกว่าขอเวลาหน่อยคุณพ่อยังไม่ตื่นรอให้ท่านตื่นก่อนแล้วค่อยเอาตัวไปไม่นานนักจอมพลป.ตื่นนอนและได้รับแจ้งก็กล่าวว่าอ้อเข้ามากันแล้วหรือพ่อก็พร้อมแล้วเหมือนกันนายทหารบกคนที่มาเชิญตัวคุกเข่ากราบจอมพลป.น้ำตาคลอกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาเท่านั้น จอมพลป.พยักหน้าแสดงความเข้าใจ ก่อนฟ้าสางประสงค์พิบูลสงครามลูกชายคนที่สองก็ขับรถพาพ่อตามหลังรถทหารไปจอมพลป.ติดคุกอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวันก็เป็นอิสระ ในวันที่ยี่สิบสามมีนาคม สองสี่แปดเก้า ศาลฎีกาคดีอาชญากรสงครามพิพากษาให้ยกฟ้องปล่อยจำเลยทั้งหมดพ้นข้อหาไปเหตุผลคือพระราชบัญญัติอาชญากรสงคราม สองสี่แปดแปด ที่บัญญัติย้อนหลังให้การกระทำความผิดก่อนวันที่ใช้พระราชบัญญัติเป็นความผิดขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สิบสี่ และเป็นโมฆะตามมาตรา หกสิบเอ็ด นักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญการเมืองหลายคนวิเคราะห์ว่าผู้ที่วางแผนช่วยเหลือจอมพลปจอมพลปคือนายปรีดีพนมยงค์ด้วยแผนที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวข้อหนึ่งการออกกฎหมายอาชญากรสงครามทำให้คนไทยไม่ถูกส่งไปดำเนินคดีในต่างประเทศซึ่งจะทำให้เสียเปรียบในการเจรจาหลังสงครามเท่ากับยอมรับว่าไทยเป็นประเทศแพ้สงครามข้อสองเป็นการช่วยจอมพลปให้พ้นโทษอย่างละมุนละม่อมนักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าไม่ว่าจะเห็นต่างทางการเมืองอย่างไรจอมพลปและปรีดีเป็นเพื่อนร่วมตายมาครั้งการเปลี่ยนแปลงการปกครองนอกจากนี้ผู้ต้องหาคดีอาชญากรสงครามล้วนเป็นคนรู้จักกันทั้งสิ้น หนึ่งปีถัดมากลุ่มจอมพลปก็ก่อรัฐประหารจอมพลปหวนคืนสู่อำนาจสูงสุดคราวนี้อยู่ยาวไปสิบปีก่อนถูกรุ่นน้องจอมพลสฤษดิ์โค่นหนีลี้ภัยและตายที่ญี่ปุ่น สองกรณีนี้คือคุกทางกายภาพ พี่วินบอกว่าหากนับคุกทางใจ การลี้ภัยเป็นการติดคุกชนิดหนึ่งก็มีนายกไทยมากกว่าสองคนเข้าข่ายนี้คนแรกคือพระยามโนปกรณ์นิติธาดาถูกจอมพลปและพวกขับออกไปในปี สองสี่เจ็ดหก และตายในต่างแดน ปรีดีถูกจอมพลปขับต้องลี้ภัยและตายในต่างแดนจอมพลถนอมลี้ภัยในต่างแดนได้กลับมาตายที่บ้านยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังลี้ภัยอยู่ต่างแดนดังนั้นประวัติศาสตร์ก็มีนายกสองคนที่โดนทั้งคุกกายและคุกใจ ประวัติศาสตร์โลกบอกว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดตกสูงกว่าวินเลียววาลินวันที่เก้าเดือนเก้าปีหกแปด อยากให้โอ๊คเอ็มอิงอ่านนะจ๊ะ นะจ๊ะจะได้รู้